ญาติโยมกำลังมาช่วยเอาตอไม้ออก ขุดตอไม้ออก เพื่อสิจัดทำเป็นสวนหย่อม จัดทำเป็นสวนหย่อม หน้ากุฏิ หน้ากุฏิหลังใหญ่ กำลังขะมักเขม้นขุดเอาตอ ออกได้หลายแล้วล่ะ ออกบ่ชัดเนาะ พากันขุดตอขุดหยังออก เพื่อสิได้จัดเป็นสวนหย่อม
เบิร์ดมาปรับสูตรกินเด้อ
สิจัดเฮ็ดให้ทันเดือนมกรานี่ มกรา 21 มกรา สิจัดให้ทัน จะสิทันหรือบ่ ถ้าเบิ่งผลงานก่อน ญาติโยมได้มาซอยสองคนสามคน มาซอยกันเฮ็ด มาซอยกันขุดเอาตอไม้ออก เพื่อสิได้จัดเป็นสวนหย่อมไว้ให้ทันเดือนมกรา ให้ทันเดือนมกรา 21 มกรา ก็สิได้วางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกพระอุโบสถ จะทันหรือบ่ ถ้าเบิ่งผลงานก่อน คันว่าทันก็ว่าสิเฮ็ดให้ทันนั่นละ จักทันบ่ทันบ่ฮู้ ถ้าเบิ่งก่อน
บ่แล้วหรอกมื้อนี้
บ่แล้วก็เอาให้แล้วมื้อนี้ นี่กลไอ้ไตรนี่ กลสนี่ นี่กลสมูร ตอกฐินนี่ นี่ตอกฐิน ตอหมากกฐินยัง
แต่ปลอกบาปว่าอะไร ปลอกที่จริงกันเราคือ น้อง
ติ๊กต้องน้องติ๊กน้อง บันลืน ปราบ
พอกันแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะพอกันแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีเพื่อนๆทุกคน สบายดี ดูกดยาก เนาะก็ได้วันกดมันต่อ เป็นอะไร ดู กล้องเป็นอะไรกดไม่ไปไม่มา